สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาบันทึกโปรแกรมเงินเดือนนะคะ หรือว่า Smartbiz payroll ใน case study นะคะหัวข้อที่ 1.1 นะคะ ข้อกำหนดของระบบเงินเดือน บริษัท บีและเอจำกัด ตั้งอยู่ที่เลขที่ 615 อาคารศรีไทย ชั้น 9 ถนนรามคำแหง แขวงหัวหมาก เขตบางกะปิ กรุงเทพมหานคร 10240 โทร 02 732 1800 เริ่มใช้โปรแกรมเงินเดือนวันที่ 1/2/2558 ชื่อผู้จ่ายเงินเดือน นางสาวงามจริงดีพร้อม ตำแหน่งผู้จ่ายเงิน บัญชีการเงิน รหัสของบริษัทเพื่อใช้ส่งเงินเดือนกับธนาคาร 0410000339 ธนาคารเลขที่บัญชีที่จ่ายเงินเดือน ธนชาต สาขารามคำแหง 250-2-10000-1 เลขทะเบียนประกันสังคม 10-0055088-1 ลำดับสาขา 0000 นางสาวงามจริงดีพร้อม สำนักประกันสังคมพื้นที่ 9 รหัส 09 ลำดับสาขา 00 เลขที่ผู้เสียภาษีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ 1-2000-300 ไม่ได้ทำกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ เราจะเข้าไปบันทึกในโปรแกรมกันนะคะ เราก็จะเข้ามาที่โปรแกรมเงินเดือนนะคะ เลือกที่ข้อกำหนดระบบเงินเดือนนะคะ คลิกนะคะ เราจะไปแก้ไขข้อกำหนดระบบเงินเดือน คลิกนะคะ ตรงนี้กดโอเคค่ะ มาที่หน้าแรกนะคะ ก็คือชื่อผู้จ่ายเงินนะคะ เราจะพิมพ์ชื่อนางสาวงามจริงดีพร้อม ตำแหน่งผู้จ่ายเงินนะคะ เราจะพิมพ์ว่าบัญชีการเงิน รหัสบริษัทส่งธนาคาร เราจะพิมพ์เลขตามข้อมูลใน case study นะคะ ก็คือ 041 0000 339 9เลขที่บัญชีธนาคารของบริษัท ที่ใช้จ่ายเงินเดือนนะคะ เราจะพิมพ์ เลขธนาคารนะคะ ก็คือ 250-2-10000-1 ทะเบียนการค้าอันนี้เรา ไม่ได้ใส่นะคะ เราลงมาอีกช่องหนึ่งเลขประกันสังคมนะคะ เลขประกันสังคมเราจะใส่ 1000055088ลำดับที่สาขานะคะ เราจะใส่0 4ตัวค่ะ รหัสนะคะ ตรงนี้เราจะ ใส่ 09ค่ะ ชื่อสำนักงานประกันสังคมที่รับผิดชอบนะคะ ก็คือพื้นที่ 9ค่ะ ลำดับสาขานะคะคือ2ตัวนะคะ ชื่อลงนามนะคะ อันนี้ก็คือชื่อนางสาวมันทินีดีพร้อมนะคะ เราก็ ก๊อป มาวางได้เลยนะคะ ตำแหน่งก็เช่นกันนะคะ ก็คือบัญชีการเงินนะคะ หน้าที่2ที่3แล้วก็หน้าที่4ก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เราจะแก้ไขเราจะเพิ่มข้อมูลแค่หน้าที่1อย่างเดียวนะคะ เรากด F4 เพื่อบันทึกได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเราจะ ไป หัวข้อที่ 1.2 นะคะ อัตราค่าลดหย่อนต่างๆนะคะ ค่าใช้จ่ายส่วนตัวหักได้ 40% แต่ไม่เกิน 60,000 บาท นะคะ ลดหย่อนผู้มีเงินได้นะคะ ไม่เกิน 30,000 บาท อัตราประกันสังคมครึ่งปีแรก 5% นะคะ ไม่เกิน 750 อัตราประกันสังคมครึ่งปีหลัง 5% ไม่เกิน 750 เช่นเดียวกันนะคะ เราจะไปที่ ระบบค่ะ ก็อยู่ที่ เงินเดือนเหมือนเดิมนะคะ แต่ทีนี้เราจะ มาที่แก้ไขข้อกำหนดค่าลดหย่อนในการคำนวณภาษีนะคะ คลิกเลือกนะคะ ก็จะขึ้นเมนูมาให้ว่าการกำหนดรายการค่าลดหย่อนสำหรับ คำนวณ นะคะ เราค่าใช้จ่ายนะคะ ก็คือตาม case study เลยก็คือหัก 40% ไม่เกิน 60,000 บาท อันนี้ข้อมูลถูกต้องแล้วเราไม่ต้องแก้ไขนะคะ ต่อไปลดหย่อนผู้มีเงินได้ไม่เกิน 30,000 บาท ก็เหมือนใน case study นะคะ ก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ต่อไปเป็นคำนวณอัตราประกันสังคมนะคะ อันนี้จากครึ่งปีแรกนะคะ ก็คือเป็น 3% ตรงนี้นะคะเราก็จะเปลี่ยนเป็น 5% นะคะ ถัดไปก็คือเป็นไม่เกิน 750 บาทค่ะ Enter ลงมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นของครึ่งปีหลังนะคะ 5% เช่นเดียวกันนะคะ ก็อันนี้นะคะครึ่งปีแรกนะคะก็คือ อัตรานะคะก็คือครึ่งปีแรกนี่คือ 5% ค่ะจำนวนนะคะก็คือ 750 นะคะไม่เกิน 750 ไปเป็นครึ่งปีหลังนะคะก็ 5% เช่นเดียวกัน ก็ 750 นะคะ ก็ถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะคะ เรากดโอเคเพื่อบันทึกได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นหัวข้อที่ 1.3 นะคะกำหนดอัตราภาษีที่ใช้ในปีนี้นะคะ ขั้นที่ 1 นะคะ 1 ถึง 100,000 บาท เสียภาษีอัตรา 5% ขั้นที่ 2 101,000 บาทถึง 300,000 เสียภาษีอัตรา 5% ขั้นที่ 3 301,000 บาท ถึง 500,000 เสียภาษีอัตรา 10% ขั้นที่ 4 501,000 บาทถึง 650,000 เสียภาษีอัตรา 15% ขั้นที่ 5 651,000 บาท ถึง 1 ล้านเสียภาษีอัตรา 20% ขั้นที่ 6 1,000,001 บาทถึง 2 ล้านเสียภาษีอัตรา 25% ขั้นที่ 7 2,000,001 บาทถึง 4 ล้านเสียภาษีอัตรา 30% ขั้นที่ 8 4 ล้าน 1 บาทขึ้นไปเสียภาษีอัตรา 35% เราจะเข้าไปบันทึกในโปรแกรมนะคะก็คืออันนี้นะคะ ข้อแก้ไขกำหนดอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาแบบใหม่นะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะคะ ตรงอันนี้ก็จะเป็นลำดับขั้นนะคะ ที่เราได้อ่านใน case study ไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็ลำดับขั้นที่ 1นะคะก็คือจำนวนเงิน 1 ถึง 100,000 บาทนะคะ ช่องแรกนี่ถูกอยู่แล้วเราจะมาเปลี่ยนตรงนี้เป็น 100,000 นะคะ อัตราภาษีก็คือ 5% นะคะ แล้วก็ Enter ลงมานะคะ เป็นลำดับขั้นที่ 2 ก็คือขั้นที่ 2 คือ 101,000 บาทถึง 300,000 นะคะ ตรงนี้ 101,000 บาท ก็ถึง 300,000 อัตราภาษี 5% ก็เป็นไปตามที่ case study เมื่อสักครู่นะคะ ลำดับที่ 3 คือ 301,000 บาทถึง 500,000 เสียอัตราภาษี 10% ถูกต้องแล้วนะคะ ลำดับที่ 4 501,000 บาทถึง 750,000 บาท เสียอัตราภาษี 15% ลำดับขั้นที่ 5 นะคะ 751,000 บาทถึง 1 ล้าน เสียอัตราภาษี 20% ลำดับขั้นที่ 6 1,000,001 บาทถึง 2 ล้าน เสียอัตราภาษี 25% ขั้นที่ 7 2,000,001 บาท ถึง 4 ล้าน เสียอัตราภาษี 30% และลำดับขั้นที่ 8 4 ล้าน 1 บาทนะคะ ขึ้นไปนะคะ เสียอัตราภาษี 35% อันนี้คือถูกต้องเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เราก็กด exit เพื่อบันทึกได้เลยค่ะ ก็ถือว่ารายการนะคะของโปรแกรม รายการเงินเดือนของพนักงานนะคะหัวข้อที่ 1.1 1.2 และ 1.3 เราบันทึกรายการเรียบร้อยแล้วนะคะ